เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมและท่านผู้ติดตามท่านด้วยนะครับอยู่กับผม TiGer immortal นะครับอยู่กันในเกม LINE เกมเศรษฐีนะครับผมนะวันนี้ก็เป็นอีเวนต์ใหม่เข้ามานะครับอีเวนต์การ์ดตัวละครนะครับผม รู้สึกว่าจะเน้นๆเลยนะครับก็คือ อีโว ชาละวันนั่นเองนะครับ นะชาละวันกลับมาแล้วนะครับ หลังจากที่หายไปนานนะครับทำตัว อีโว มาสักทีนะครับผม ใครที่เป็น main ชาละวันนะครับอีเวนต์นี้เรามาดูกันครับว่าเขาจะมี skill อะไรใหม่ๆเข้ามาบ้างนะครับผม อืม <coughs> ชาละวันเนี่ยผมผมมีนะนะครับ มีดูดแล้วก็ไหนนะ สลายการป้องกันซีเปอร์นะครับ ตัว อีโว นี่ไม่รู้ว่าเขาจะ buff อะไรขึ้นมาบ้างนะครับผม สร้างแรงรับแรงมาร์คบาเบิร์ด สร้างไฟปีศาจ ฮะโยนไฟตรงข้ามไปยังแรงมาที่ สร้างแรงมาเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยว skill มันคุ้นๆเหมือนซาโฮเลยว่ะ สร้างไฟปีศาจเหรอชาละวันมันดูดไม่ใช่เหรอทุกคน นะครับมีอะไรเลนหลังบ้างเนี่ย มี อี โว เค ที่นะครับผมนะแล้วก็ อี โว อัตลันออกมาอีกแล้วนะครับอัตลันมาบ่อยจัดเลยฮะอันนี้คือชาละวันตัวเก่านะครับผมอ่า เห็นไหมครับเนี่ยมันมีดูด เก้าสิบ เปอร์เห็นไหม ดูด เก้าสิบ เปอร์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือสลายการป้องกันการดึงเนี่ยดูตัวใหม่ครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ <coughs> ตัวใหม่เหรอโอเคครับมาดู skill กันเลยแล้วกันครับนี่ดูหน้านี้ครับมันจะเห็นโมเดลนะฮะ ผมไม่ค่อยได้กดเข้ามาดูสักเท่าไหร่นะแต่ว่าแบบอยากดูโมเดลชาละวันหน่อยนะ อ๋อนี่ครับโอ้โหโมเดลเป็นไง เหมือนเดิมหรือเปล่ามีแค่สีทองเดียว แล้วก็กางเกงสีแดงหางสีแดง ผมแดง นึกว่าหงแดงเนี่ย <laughs> นะครับ <coughs> ก็ดีนะนะครับ มันก็เท่อยู่อะแต่แบบ ท่ามันเหมือนเดิมหรือเปล่าวะนะครับท่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเลยเปลี่ยนแปลงแค่สีอย่างเดียวนะอืม โอเคเรามาดูความสามารถกันดีกว่านะครับ เมื่อก่อสร้างโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายเพิ่ม ห้า เท่าของค่าก่อสร้างแรงมาร์ค แล้วสร้างแรงมาร์ค อืมก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะเมื่อเราก่อสร้างนะครับเราก็เสียเงิน ห้า เท่านะครับก็จะได้ แรงมาร์คนะครับผมประมาณนี้อีก skill หนึ่งนะครับเมื่อตกพื้นที่ของฉันเนี่ยรับมาร์เบิร์ด หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างนะครับอันนี้คือ skill แรกนะครับ skill แรกนะก็คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์นะครับเราเสียเงิน ห้า เท่านะครับ ก็ได้แรงมาร์กเลยนะครับแล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือเมื่อเราตกพื้นที่ของเราก็ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของค่าก่อสร้างคืนมานะก็พูดง่ายๆตัวละครตัวนี้ก็คือเวลาตกพื้นที่ตัวเองก็ได้เงินกลับมานะครับได้เงินกลับมาเยอะอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณนั้นแหละนะครับ skill ต่อมานะครับผมข้างล่างนี่คืออะไรเมื่อฝ่ายตรงข้ามตกแรงมาร์คของฉันเอ้ยตกแรงมาร์คของตัวเองหรือก่อสร้างนะครับ อ่านไปทันป่ะแป๊บ อะไรวะ อ่านไม่ทัน เมื่อฝ่ายตรงข้ามมาตก landmark ของตัวเองหรือก่อสร้างโอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สร้างลูกไฟปีศาจนะครับ ตรงนี้เหมือนกับซาโฮเลยแน่นอนนะครับผมอ่า แล้วก็แป๊บนึงนี่คือลูกไฟปีศาจนะเหมือนซาโฮเลยต่อมาครับในพื้นที่ landmark ทั้งหมดนะฮะ ก็คือลูกไฟมันจะติดในพื้นที่ landmark ทั้งหมดของเรานะครับ ตกลูกไฟเนี่ยมันจะเกิดขึ้นเฉพาะที่เป็น landmark นะถ้าเป็นเมืองมันไม่เกิดนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ ใน turn ของฉันนะเมื่อตกลูกไฟนะครับผมนะเมื่อตกลูกไฟของตัวเอง <coughs> โอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะโยนฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มนะฮะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark นะครับ <coughs> อ่านไม่ทัน คำถึงเมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark เพิ่ม ฮะ อะไรนะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามตก landmark เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับ landmark ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สร้าง landmark เพิ่มเออ อ่านผิดนะครับผมไม่ใช่ตกอะแต่ว่าเป็นสร้างนะครับเมื่อฝ่ายตรงข้ามสร้าง landmark เพิ่มอะ เราก็จะได้ landmark เพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับเมืองเมืองผุดนั่นเองนะเมืองผุดในตัวนะครับ ตรงนี้เนี่ย สี่สิบห้าเปอร์สร้างลูกไฟนะครับแล้วก็โยนเนี่ยตรงนี้นะครับเหมือนซาโฮเป๊ะเลยนะครับ ก็ถ้าเราเล่นเดียวสี่หรือว่าเดียวสามนะฮะ มันก็จะสุ่มเรียกนะครับแต่ว่าถ้าหนึ่งหนึ่งก็คือตัวนั้นเลยครับคนนั้นก็จะโดนเลยนะครับประมาณนี้คือมันมันโละ skill ตัวเก่าออกไปหมดเลยเหรอ นะครับ คือไม่ไม่คงความตัวเก่าไว้เลยอะนะ ตัวเก่ามันยังมีดูดมีอะไรนะครับผมนึกว่าจะมาแบบในรูปแบบดูดนะนะครับเหมือนเดิมอ่ะเนี่ยนี่คือตัวเดิมนะครับตัวเดิม ตัวเดิมนี่คือจะมีแปนในตัวนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตำแหน่งที่ยืนนะแล้วก็ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คูณสองคูณสี่คูณแปดนะครับนะครับสร้างเมืองแพงขึ้นนะฮะอ่าแล้วก็ดูด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเปิดโอลิมปิกอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ดูดมาสี่ช่องหน้าหลังเงี้ยนะครับแล้วก็อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สลายการดึงนะครับปลายป้องกันอืม ผมชอบตัวเก่ามากกว่านะครับผมก็นึกว่าเออมันจะ up skill ขึ้นมาหรือว่าเพิ่มอะไรขึ้นมาอย่างนี้แต่ว่านี่มันมันเปลี่ยนหมดเลยนะครับมันเป็นแบบว่า เอ่อผสมซาโฮเข้าไปครับนะ ใส่ซาโฮลงไปแล้วก็มีเมืองผุด ห้าสิบเปอร์แล้วก็ เอ่อสร้าง land โอเคผมว่า land มันติดง่ายขึ้นแต่ว่ามันก็เสียเงินเยอะขึ้นนะครับประมาณนี้เนาะนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยผมคงคงผ่านนะครับตัวนี้ไม่ไม่ทำนะครับเพราะว่า ผมชอบชาละวันตัวเก่ามากกว่านะครับอืม ชอบที่เขาเป็นความสามารถดูดแบบนี้มากกว่านะครับชอบตัวนี้มากกว่านะครับ อ่าซึ่งตัวนี้ผมก็มีแล้วนะครับผมก็เล่นอยู่นะครับอ่า ชอบตัวนี้มากกว่ามันสายล้มมันมันดูดเยอะดีนะครับดูดแรงดีนะอืม ก็อันเนี้ยนะครับ สรุปเลยแล้วกันนะ ใครที่มีซาโฮอยู่แล้วนะครับ ผมว่าไม่ต้องหาก็ได้นะ มันก็ไม่ได้ แตกต่างอะไรกันมากนะ มันแตกต่างจนที่ว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จ่ายค่า จ่ายค่าบันทางห้าเท่าเนี่ยครับ อ่ะ มันก็จะเพิ่มเพิ่มแรงให้เรานะครับ เพิ่มแรงมาอัตโนมัตินะครับ ก็คือจ่ายเงินห้าเท่านะครับ แค่นี้เอง ต่างแค่นี้ นอกนั้นก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้แตกต่างอะไรมาก มีเมืองผุดมาให้ในตัวนะครับ ไอเมืองผุดเนี่ยเราก็มีจี้ support เมืองผุดอยู่แล้วนะครับ ไม่จำเป็นก็ได้นะครับ ผมว่าตัวเนี้ยข้ามไปก็ได้นะ ถ้าคนที่มีซาโฮอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ยังไม่มีซาโฮนะครับ ก็ลองมาปิดตัวนี้ดูนะครับ อาจจะแบบชอบก็ได้นะ แต่ว่าเป็นโมเดลแบบโมเดลชาละวันนะครับ ประมาณนี้นะฮะ อืม แต่ว่าตัวเนี้ยแรง mark ติดดีอยู่ครับ ติดติดดีมากเลยอ่ะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ เพียงแต่มันใช้เงินห้าเท่าอ่ะเท่านั้นเอง มันใช้เงินเยอะครับ อาจจะต้อง ใช้จี้เพิ่มเงินหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ ต้องดูก่อนนะครับ แต่ว่ามันก็มี มีรับมาร์เบิร์ด นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กลับมาของค่าก่อสร้างนะครับ อ่ะ มันก็หยวนๆกันประมาณนี้เนาะนะครับ ใครที่ชอบซาโฮก็ลองดูแล้วกันนะสำหรับผมผ่านแล้วกัน เพราะว่าผมมีซาโฮอยู่แล้วนะครับ อืม โอเค ประมาณนี้ครับผม นะฮะ วิธีการตามหานะครับผม เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ ใช้จระเข้หลับนะครับผมนะ สองชิ้นนะครับ จระเข้ เอ เนี่ย แล้วก็จระเข้อาบน้ำนะครับผม นะฮะ สอง สอง สองใบเหมือนกันนะครับ แล้วก็จระเข้ถือลูกโป่งนะครับผม อ่ะ สองใบครับ ก็จะได้ จระเข้ฝันเปียกนะครับผม เอ้ย ไม่ใช่ครับ จระเข้ อ่า กัปตันโจรสลัดเอสนะครับ หนึ่งชิ้นนะครับผม อ่า โอเคครับ ก็สี่ชิ้นก็ได้ชาละวันเนาะนะครับ สี่ชิ้นก็ได้อาร์ตลันนะครับ อ่า แล้วก็สี่ชิ้นก็ได้ดักอีโวเคที่ครับนะ อีโวเคที่นะนะครับ สุดท้ายห้าใบครับนะฮะ ห้าชิ้นก็จะได้ อีโวชาละวันนะครับนะ skill ของซาโฮอยู่ในตัวนะครับ พูดง่ายๆเหมือนการ์ดผสมอะนะครับ ไม่ได้ใหม่อะไรเลยนะครับ อ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ ใครจะหาก็หาเนาะนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูทางด้านของเอ่อ ร้านค้ากันดีกว่าครับ ร้านค้ามีอะไรบ้าง ร้านค้านะครับ มีอะไรบ้าง แพ็กเกจนะฮะ เดี๋ยวดูว่ามีอะไรน่าเติมบ้างครับ อันนี้ครับ อันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย น่าจะได้ S มานะนะครับ ได้ S หนึ่งชิ้นนะครับ ตรงนี้นะ สายเติมนะครับ เนี่ยฮะ ได้ S หนึ่งไปครับ แล้วก็แพ็คเพิ่ม rate นะครับ เพิ่ม rate ที่จะได้วัตถุดิบนะครับ อืม สำหรับสายเติม เบาลงมาก็ ไม่มีนะผมว่านะ ไม่มีนะครับ อืม โอเคครับผม ไม่มี ครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ใครที่ปิดวันนี้ก็ขอให้หมดกันน้อยๆแล้วกัน ส่วนผมก็นะฮะ พักเพชรไปนะครับ อ่ะ เดี๋ยวรับเพชรนิดนึงแล้วกันนะครับ ก่อนจะปิดคลิปนะครับผม อ่ะ ดูว่าวันนี้หาเพชรได้มาเท่าไหร่นะครับ เก็บมาในระหว่างเว้นได้เจ็ดร้อยเองเหรอวะ น้อยจัด <laughs> เจ็ดร้อยเองอะ เออพักนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นด้วยครับ <laughs> ได้เจ็ดร้อยเพชรเองเอาละครับซื้อมาแล้วก็อัพให้เต็มเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้แพ็กการ์ดด้วยนะครับเนี่ยอัพให้เต็มสิบไปเลยนะครับผม โอเคโอ้โหอัพเยอะว่ะนะครับแสนกว่านะครับ เต็มแล้วนะครับประมาณนี้เนาะนะครับลูกเต๋าใหม่ก็สวยเหมือนกันนะนะครับลูกเต๋าใหม่ นะครับ สวยดีเหมือนกันครับน่าน่ารักดีกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับผม โอเคอ่ะเดี๋ยวผมไปสุ่มให้ดูสักหน่อยละกันครับว่ามันออกยากไหมนะครับ เดี๋ยวก่อนนะแป๊บนึงนะครับผมว่ามีแพ็กการ์ดอยู่นะครับ เดี๋ยวให้มันรีแป๊บนึงครับให้มันรีแป๊บนึง นะครับ ให้มันรีแป๊บนึง โอเคอันนี้อะไรอ่ะเปิดไปก่อนดิ เออเปิดเคลียร์ก่อนนะครับ อ่ะโอเค แต่หาแพ็กการ์ดก่อน โอเค มาแล้วนะครับ เดี๋ยว นี่ไงนะครับอ่ะลองเปิดดูแล้วกันฮะ ปัก จระเข้หลับ นะครับผมจระเข้หลับมาแล้วหนึ่งใบครับ ต่อมา ปัก จระเข้ถือลูกโป่งนะครับผม โอเคถือลูกโป่งมาแล้วนะครับปักจระเข้หลับอีกแล้ว หลับอีกแล้ว ฮึบ จระเข้หลับอีกแล้วครับผมหลับน่าจะออกง่ายครับ เรียบร้อยคนทำเว้นหลับไปแล้ว <laughs> นะครับคนทำเว้นหลับแล้วอันนี้แพ็คเพิ่ม rate นะครับได้จากลูกเต๋านะครับอัพลูกเต๋าเต็ม max นะครับ หลับอีกแล้วครับผมนะผมว่าจระเข้อาบน้ำคงจะออกยากสุดนะฮะอ่าอันนี้สิบหกวันผมจะเก็บเอาไว้แล้วกันนะครับอ่าไว้รอเว้นที่ทำค่อยมาเปิดนะครับประมาณนี้เนาะนะครับ จระเข้อาบน้ำมาน่าจะออกยากสุดนะฮะมีแพ็กการ์ดมาขายด้วยนะครับเป็นแพ็กการ์ดสามแพ็คนะครับนะฮะ ใครที่คิดว่าเอ่อต้องการเติมลองดูก็ได้นะมันให้มาสามแพ็คนะครับ สามแพ็คก็ถือว่าได้อยู่นะแต่ว่ามันไม่ใช่แพ็คการันตีวัตถุดิบนะครับหรือว่าเพิ่ม rate นะฮะเป็นเป็นแพ็คธรรมดานะให้มาสามแพ็คนะแพ็คหนึ่งมีห้าใบนะครับผมประมาณนี้ก็รวมทั้งหมดก็สิบห้า สิบห้าใบนะครับประมาณนี้นะเติม เก้าสิบเก้าบาทใช่ไหมเติมเท่าไหร่ไม่รู้ ผมดูให้แป๊บ ดูให้ไม่ได้อีก ไม่รู้ว่าหกสิบเก้าบาทหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะครับเท่าไหร่ไม่รู้ โอเค ประมาณนี้ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะขอลาไปก่อนใครที่ปิดวันนี้ก็ขอให้หมดกันน้อยๆแล้วกันนะครับไปก่อนครับทุกคนสวัสดีครับ